สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ channel ป๋าโหมกวิเคราะห์บอลนะครับ กับเทคนิคบอลสกอร์สูง และเทคนิคบอลต่อบอลรองนะครับ ก่อนที่จะไปดูทีเด็ดดูเทคนิคกันวันนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาสรุปผลเมื่อวานหน่อยแล้วกันนะฮะ เมื่อวานนะครับป๋าให้ไปทั้งหมด เก้า บิน เจ็ด ตัวนะฮะ เดี๋ยวไปดูกันว่ามีอะไรบ้างแล้วเข้ากี่ตัวตายกี่ตัวไปดูกันฮะ เมื่อคืนนะครับเอาหลักๆกันเลยนะครับสองคู่นี้นะฮะเป็นบอลโลกรอบแปดทีมสุดท้ายนะครับที่ประเทศกาตาร์นะฮะ คู่แรกนะครับโมร็อกโกนะครับเจอกับโปรตุเกสนะครับคู่นี้นะฮะโมร็อกโกนะครับพลิกล็อกนะฮะเอาชนะโปรตุเกส หนึ่งศูนย์ นะฮะคู่นี้นะครับป๋าให้ต่อโปรตุเกสในเรทราคาครึ่งควบลูกตายนะครับก็คือหน้าแรกนะฮะ หน้าที่สองนะครับป๋าให้ต่ำคู่นี้ที่สองลูกควบสองลูกครึ่งจบ หนึ่งศูนย์ กินเต็มนะฮะนี่ก็คือคู่แรกนะครับเข้าหนึ่งตายหนึ่งนะฮะ ส่วนคู่ที่สองนะครับอังกฤษนะครับเจอกับฝรั่งเศสนะครับคู่นี้ต้องบอกว่าโอ้โหมันมากเมื่อคืนนะฮะดุดันจริงๆสมเป็นเกมบิ๊กแมตช์จริงๆนะเมื่อคืนนะนะฮะมันจริงๆนะฮะ โอเคนะครับคู่นี้นะฮะ ป๋าให้ฝอเนี่ยฝอเสมอนะฮะคือฝรั่งเศสนะฮะในเรทราคาเสมอป๋าให้เล่นฝรั่งเศสในเรทราคาเสมอนะฮะแล้วก็ ให้สูงนะครับสองลูกควบสองลูกครึ่งกินเต็มทั้งสองหน้าเลยคู่นี้นะฮะก็หวานเจี๊ยบสรุปนะครับสองคู่เนี่ยมีทั้งหมดสี่บินนะครับกินอ่ากินเต็มสามบินนะฮะแล้วก็ตายหนึ่งบินมีกำไรนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวไปดูอีกห้าตัวนะครับที่ป๋าให้ไปนะฮะ อีกห้าตัวที่ป๋าให้ไปเนี่ยต้องไปดูที่บ้านผลบอลนะครับไปดูกันเลยฮะ อ่ะ หาแป๊บนะฮะห้าตัว อ่ะตัวแรกนะครับนี่เลยนะฮะ ตัวแรกนะครับ ย้อนกลับไปดูได้นะฮะอันนี้ป๋าให้ท้ายคลิปนะครับตัวแรกนะครับป๋าให้ลองพีวูดทาวนะครับป๋าบอกแล้วว่าราคาอย่างเงี้ยมีแนวโน้มที่บอลรองจะกินเดิมพันนะฮะดังนั้นเนี่ยคู่เนี่ย พีวูดทาวนะครับชนะ สองหนึ่ง กินเต็มนะฮะ แล้วก็ ตัวที่สองนะครับป๋าให้ลองทานเมียรูเวอร์คู่นี้น่าเสียดายมากนะครับถ้าไม่มีราคาที่สามโผล่มานะฮะยังไงบอลรองก็เชื่อว่ากินแน่นอนแต่คู่เนี้ยได้กินบอลสกอร์สูงนะอย่างที่ป๋าบอกว่าราคาแบบเนี้ยหนึ่งเป็นบอลสกอร์สูงนะฮะสองเป็นบอลรอง บอลสกอร์สูงกินบอลรองตายแต่ป๋าให้บอลรองไปนะฮะดังนั้นคู่เนี้ยก็ตายแพ้นะครับทานเมโลเวอร์แพ้ สองหนึ่ง นะเสียดายมากไม่น่ามีราคาที่สามไหลมานะท่านผู้ชมนะถ้าเป็นแค่ราคาสองราคาเนี่ยโอกาสบอลรองกินแน่นอนนะฮะ แล้วก็ อีกเอ่อสามคู่นะครับสามคู่เนี่ยป๋าให้เล่นบอลต่อหมดเลยนะฮะตัวแรกนะครับเสมอ หนึ่งหนึ่ง ต่อปปก็ เสียหูหนึ่งนะฮะ ตัวที่สองนะครับป๋าให้เล่นที่เอ่อเตเนริเฟ่นะครับดูเสียดายดิครึ่งแรกนำอยู่ หนึ่งศูนย์ นะครึ่งหลังโดนเขาตีเสมอ สองสอง นะฮะเจ็บปวดรวดร้าวจริงคู่นี้ก็ยกนะฮะแล้วก็คู่ที่สามนะครับเลอันเอ่อซาลาโกซ่านะครับต่อครึ่งลูกก็กินเต็ม นะฮะสรุปนะครับห้าตัวนะครับ กินเต็มสองตัว ตายหนึ่งตัวยกหนึ่งตัวหารหนึ่งตัวนะครับ นี่ก็เป็น ผลงานของเมื่อวานนะฮะถ้ารวมทั้งหมดเนี่ยนะครับก็เก้าบินนะฮะ เก้าบิน ตายสองบินนะฮะ ตายสองบิน ยกหนึ่งบิน หารหนึ่งบิน กินห้าบินอ่ามีกำไรนะท่านผู้ชมนะเมื่อวานนะมีกำไรนะฮะโอเคนะครับวันนี้ป๋าก็มี ทีเด็ดนะครับบอลธรรมดานี่แหละนะครับวันนี้ไม่มีบอลทีมชาตินะครับนะเป็นทีเด็ดบอลลีกเล็กๆทั่วไปนะครับมีมาฝากกันสี่คู่ สี่หน้าแล้วก็จะเป็นเทคนิคบอลต่อบอลรองบอลสูงบอลต่ำนะครับจะมีคู่ไหนเป็นอย่างไรบ้างนะครับไปดูกันเลยฮะ มาเริ่มกันที่คู่แรกตัวแรกนะครับเป็นศึกแชมเปี้ยนชิพอังกฤษนะฮะคิดถึงบรรยากาศนี้นะไม่ได้ไม่ได้วิเคราะห์แบบนี้นานแล้วนะฮะ นะดังนั้นก็จัดซะหน่อยวันนี้นะฮะขอให้แจ่มๆนะท่านผู้ชมนะใครที่เข้ามาชมแล้วอย่าลืมกดติดตามนะครับกดไลค์กด subscribe แล้วก็คอมเมนต์คุยกับป๋าด้วยนะครับนะก็ฝากไว้ด้วยแล้วกัน อ่าโอเคมาลุยกันเลยฮะ ศึกแชมเปี้ยนชิพอังกฤษนะครับระหว่างควีนพาร์คเรนเจอร์นะครับเปิดบ้านต้อนรับการเยือนของเบิร์นลี่นะฮะคู่นี้เตะเวลาสองทุ่มตรงนะฮะ เรทราคานะครับก็เปิดมาที่ราคาเสมอนะฮะแล้วก็ไหลปอปอนะฮะยกราคาปอปอให้เป็นราคาหลักนะครับส่วนสกอร์สูงต่ำนะครับก็เปิดมาที่สองลูกควบสองลูกครึ่งนะครับแล้วก็ไหลขึ้นไปเป็นสองลูกครึ่งนะฮะยกราคาสองลูกครึ่งให้เป็นราคาหลักนะครับ อ่าโอเคท่านผู้ชมเดี๋ยวเรามาดูเทคนิคของคู่นี้กันฮะ คู่นี้ป๋าจะให้เอ่อวันนี้สี่ตัววันนี้ป๋าจะให้ทั้งหมดเอ่อตัวละสองหน้านะฮะ อ่าให้แฮนดิแคปแล้วก็สกอร์สูงต่ำนะฮะ โอเคเดี๋ยวเรามาดูที่แฮนดิแคปก่อนเลยนะครับแฮนดิแคปนะครับ ใน rate ราคาปอปอสูงต่ำสองลูกครึ่งเนี่ยแน่นอนอ่ะสัดส่วนบอลเกินเกณฑ์หนึ่งควรที่จะเล่นบอลต่อสองนะครับควรที่จะเล่นบอลสกอร์สูงนะฮะดังนั้นเนี่ยก็เข้าข่ายของบอลต่อละหนึ่งนะ บอลต่อละหนึ่ง สองนะฮะ ราคาจ่ายนะฮะใน rate ราคาปอปอเนี่ยนะครับน้ำของบอลต่อตรงนี้นะฮะบอลต่อนะฮะสองคือบอลต่อทีมเยือนนะฮะตรงนี้คือบอลรองเจ้าบ้านนะฮะหนึ่ง ตรงนี้คือราคาเสมอ น้ำของบอลต่อนะครับใน rate ราคาปอปอเนี่ยจ่ายไม่เกิน สองจุด ศูนย์แปด นะฮะ แล้วก็น้ำของบอลรองนะครับจ่ายมาที่ สองจุดแปดห้า ก็ถือว่าไม่มากไม่น้อยท่านผู้ชมพอดีพอดีนะฮะแต่บอลบอลต่อเนี่ยจ่ายน้อยกว่าเกณฑ์นะฮะมีแนวโน้มที่บอลต่อจะกินเดิมพันแล้วก็ราคาเสมอเนี่ยจ่ายถึง สามจุดหนึ่งศูนย์ ที่จริงเนี่ยในเรทราคาปปส่วนใหญ่ราคาเสมอนะจะจ่ายอยู่ที่ สองจุดเก้า หรือ สองจุดแปด แต่เนี่ยนะครับจ่ายอยู่ที่ สามจุดหนึ่งศูนย์ แสดงว่าคู่เนี่ยมีผลแพ้ชนะแน่นอนนะครับไม่จบเสมอแน่นอนนะฮะดังนั้นเนี่ยครับ คู่เนี่ยมันก็มีแนวโน้มไปทางบอลต่อกินเดิมพันก็อย่างที่ป๋าบอกนะฮะแล้วก็อีกอย่างนึงก็คือราคาแบบนี้นะครับป๋าเคยบอกไปแล้วนะครับราคาเสมอบวกสิบนะฮะแล้วก็ไหลปปนะฮะ ไม่มีบวกสิบไม่มีลบสิบนะครับลูกศรสีเขียวชี้ขึ้นอย่างเงี้ยส่วนใหญ่จะเป็นบอลต่อกินเดิมพันในเรทราคาปปนะครับดังนั้นเนี่ยหน้าแรกนะครับของคู่เนี่ยป๋าให้ต่อไปที่ ราคาปปนะฮะต่อเบิร์นลี่นะครับในเรทราคาปปจัดไปนะฮะ แล้วก็หน้าที่สองนะครับ คู่นี้นะครับสัดส่วนบอลเนี่ยค่อนข้างที่จะเกินเกณฑ์อย่างที่ป๋าบอกนะครับหนึ่งเลยเนี่ยนะครับถ้าแฮนดิแคปราคาปปแล้วสูงต่ำนะครับสองลูกครึ่งเนี่ยถือว่าเป็นสัดส่วนบอลเกินเกณฑ์เพราะว่าในเรทราคาปปเนี่ยสูงต่ำส่วนใหญ่ของ แชมเปี้ยนชิพอังกฤษเนี่ยจะอยู่ที่สองลูกถึงสองลูกควบนะฮะ ดังนั้นเนี่ย ราคาเนี่ยนะครับมีสองเทคนิคเทคนิคแรกคือเทคนิคสัดส่วนบอลเกินเกณฑ์เทคนิคที่สองคือเทคนิคราคาปปสองลูกครึ่งใส่สูงทันทีนะครับนะดังนั้นคู่นี้ก็จัดไปฮะบอลสกอร์สูงนะฮะสองลูกครึ่งด้วย จัดไปครับคู่แรกต่อเบิร์นลี่แล้วก็สูงไปที่สองลูกครึ่งครับ มาต่อกันด้วยคู่ที่สองตัวที่สองนะครับก็ยังอยู่ที่ศึกแชมเปี้ยนชิพอังกฤษนะครับระหว่างวัตฟอร์ดนะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของฮัลล์ซิตี้นะครับคู่นี้เตะเวลาสี่ทุ่มตรงนะฮะ เรทราคาคู่นี้นะครับเปิดมาที่ราคาหนึ่งลูกนะครับแล้วก็ไหลตกเหลือราคาครึ่งควบลูกนะฮะ ยกราคาครึ่งควบลูกให้เป็นราคาหลักนะฮะส่วนสกอร์สูงต่ำนะครับก็อยู่ที่สองลูกครึ่งอยู่แล้วนะครับยังไม่ไหลขึ้นยังไม่ไหลลงนะครับยังคงที่ที่สองลูกครึ่งนะฮะ โอเคนี่ก็คือราคาเริ่มแรกของคู่นี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูเทคนิคของคู่นี้กันเลยฮะ คู่นี้นะครับ วัตฟอร์ดอันดับหกเจอฮัลล์ซิตี้อันดับยี่สิบเอ็ดเนี่ยนะครับ ราคาหนึ่งลูกอ่ะตกมาครึ่งควบลูกเนี่ยนะครับ ค่อนข้างที่จะแปลกนะฮะค่อนข้างที่จะแปลกนะฮะ เพราะว่าอันดับห่างกันพอสมควรนะแต่ว่าแชมเปี้ยนชิพอังกฤษเนี่ยอันดับอ่ะมันไม่ค่อยมีส่วนเท่าไหร่ท่านผู้ชมนะฮะอันดับมันไม่ค่อยมีส่วนจริงๆนะ บางทีเนี่ยอันดับยี่สิบชนะอันดับหนึ่งชนะอันดับสองก็มีนะฮะ แต่ถ้าพูดถึงเรื่องราคาคู่นี้นะครับ ป๋าว่าราคาเนี่ยมันแปลกๆนะฮะ มันเหมือนจะบอลรองก็ไม่บอลรองสักทีเดียวเหมือนจะบอลต่อแต่ก็เหมือนว่าบอลต่อราคาตกอย่างเงี้ยมันแปลกๆนะฮะป๋าคิดว่าคู่เนี้ยราคามันตกหลอกนะฮะ แล้วก็ สัดส่วนบอลสวยด้วยนะครับในเรทราคาหนึ่งลูกหรือว่าเรทราคาครึ่งควบลูกเนี่ยนะครับ ของแชมเปี้ยนชิพอังกฤษเนี่ย ปกติทั่วไปนะบางคู่อาจจะอาจจะอยู่ที่สองลูกควบสองลูกครึ่งก็มีนะครับบางคู่ไม่ถึงสองลูกครึ่งก็มีแต่ว่าคู่เนี้ยนะครับเปิดมาที่หนึ่งลูกแล้วสูงต่ำอยู่ที่สองลูกครึ่ง จนตอนนี้ราคาตกมาครึ่งควบลูกสูงต่ำก็ยังอยู่ที่สองลูกครึ่ง ถ้าสูงต่ำนะครับตกตามลงมาเนี่ยเป็นสองลูกควบสองลูกครึ่งเนี่ยอันนี้ก็น่าคิดนะฮะแต่อันเนี้ย ลงแค่แฮนดิแคปจาก หนึ่งลูกลงมาแค่ ครึ่งควบลูก อ่า แล้วก็สูงต่ำยังคงที่ที่สองลูกครึ่งดังนั้นคู่นี้คิดว่าวัตฟอร์ดนะครับ ไม่น่าแพ้ ไม่น่าแพ้บวกกับราคาจ่ายของบอลต่อนะครับในเรทราคาครึ่งควบลูกเนี่ยนะฮะ อันนี้สองนี่คือบอลรองทีมเยือนนะครับ แล้วก็สามคือราคาเสมอนะฮะคือตัวคูณเนี่ยคือราคาเสมอ ในเรทราคาครึ่งควบลูกเนี่ยนะครับ น้ำของบอลต่อเนี่ยจ่ายไม่เกิน หนึ่งจุดหกห้า เนี่ยก็ถือว่ามีส่วนเป็นบอลต่อกินเดิมพันแล้วนะแล้วก็สองเนี่ยบอลรองนะครับบอลรองจ่ายแพงเกินไปเพราะว่าในเรทราคาครึ่งควบลูกเนี่ยน้ำของบอลรองจะอยู่ที่ไม่เกิน สามจุดเก้าศูนย์ ถึงบอลรองจะมีโอกาสกินเดิมพันแล้วก็มีโอกาสพลิกชนะบอลต่อนะฮะแต่เนี่ยจ่ายมาที่ สี่จุดห้าศูนย์ เนี่ยแพงเกินไปนะก็เป็นบอลต่อที่มีแนวโน้มกินเดิมพันอีกแล้วก็ ราคาเสมอนะครับในเรทราคาครึ่งควบลูกจ่ายมาที่ สองจุดสามจุดสองห้า เนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นราคาที่ไม่มากไม่น้อยจนเกินไปนะฮะ ก็ยังมีลุ้นผลแพ้ชนะได้ในคู่นี้นะครับดังนั้นคู่นี้หน้าแรกนะครับป๋าให้ต่อวัตฟอร์ดป๋าคิดว่าวัตฟอร์ดเนี่ย ไม่น่าแพ้ เสมอก็ยากน่าจะชนะอาจจะเบียดชนะนะฮะ หน้าแรกต่อวัตฟอร์ดในเรทราคาครึ่งควบลูกนะฮะ แล้วก็คู่นี้นะครับ นะ สองลูกครึ่งเนี่ยตอนแรกป๋าคิดว่าราคามันนิ่งอาจจะเป็นบอลสกอร์สูงนะแต่พอมาดูราคาตรงนี้ดูราคาตรงนี้ท่านผู้ชมนะ over คือสูงนะฮะจ่ายน้ำแดง ศูนย์จุดเก้าแปด นะฮะ under นะครับคือต่ำนะฮะจ่ายน้ำดำ ศูนย์จุดแปดแปด เห็นไหมฮะ ห่างกันสิบสตางค์นะฮะระหว่างน้ำแดงกับน้ำดำนะฮะ น้ำแบบนี้เนี่ยป๋าคิดว่า น้ำเบิ้ลนะฮะ ศูนย์จุดแปดแปด เนี่ยมีแนวโน้มกินเดิมพัน ท่านผู้ชม ศูนย์จุดแปดแปด มีแนวโน้มกินเดิมพันดังนั้นเนี่ย ตัดใจไม่ไปสูงนะฮะ ไปที่ ต่ำแล้วกันสำหรับคู่นี้นะฮะป๋าให้ต่ำไปที่สองลูกครึ่งนะครับ under โอเคนะหน้าแรกคือต่อวัตฟอร์ดนะครับในเรทราคาครึ่งควบลูกหน้าที่สองนะครับต่ำไปที่สองลูกครึ่ง จัดไปฮะตัวที่สองครับ อ่ะก่อนที่จะมาดูตัวที่สามนะครับท่านผู้ชมนะครับกลุ่ม วี ไอ พี ของป๋านะครับอย่าลืมเด็ดขาดนะใครที่ยังไม่เข้าร่วมกลุ่มป๋ามานะครับหรือว่าสมาชิกท่านใดนะครับที่ยังไม่เคยทักไลน์ป๋ามาเอ่อสอบถามวิธีการเข้ากลุ่มเลยเนี่ยก็ลองทักไลน์ป๋ามาสอบถามวิธีการเข้ากลุ่มได้นะครับเข้ากลุ่มป๋ามานะครับอยากได้เทคนิคแบบนี้นะครับเดี๋ยวป๋าส่งให้นะครับมีทั้งหมด เจ็ดแปด แผ่นนะฮะเป็นเทคนิคบอลสกอร์สูงเทคนิควิธีการเจาะราคาน้ำการอ่านราคาน้ำนะครับวิธีการดูแบบนี้เนี่ยการวิเคราะห์จากน้ำเจาะจากน้ำแบบนี้เนี่ยหายากนะครับดังนั้นใครที่อยากมีตำรานี้ในมือนะครับทักไลน์ป๋ามาเลยเข้ากลุ่มป๋าแล้วป๋าจะส่งให้ทันทีนะครับกลุ่มป๋านะครับเข้าฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นนะครับแล้วก็มีกิจกรรมทายผลฟุตบอลด้วยนะครับมีกิจกรรมทายผลฟุตบอลด้วยนะครับรับเงินรางวัลห้าร้อยบาทรอท่านอยู่นะฮะมีทุกวันนะครับกิจกรรมทายผลฟุตบอลนะถ้าใครสนใจเนี่ยเรียนเชิญนะฮะเข้ากลุ่มป๋ามานะครับลองอ่านกติกาป๋าดูดีๆนะครับไม่มีอะไรที่ท่านต้องเสียเลยแค่เสียเวลาของท่านนิดหน่อยบวกกับกำไรมหาศาลที่ท่านจะได้รับกลับคืนไปนะฮะก็ฝากด้วยละกันใครที่สนใจนะครับแอดไลน์ป๋ามาได้เลยครับผมนะฮะ โอเคนะครับมาต่อคู่ที่สามตัวที่สามนะครับเป็นศึกลาลิก้าสเปนสองนะฮะ ระหว่างพอนแฟราดิน่านะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของซีดีลูโก้นะฮะคู่นี้นะครับ เตะเวลาสี่ทุ่มสิบห้านะครับเลทราคานะครับก็เปิดมาที่ราคาปปนะครับยังไม่ไหลขึ้นยังไม่ไหลลงนะครับยกราคาปปให้เป็นราคาหลักนะฮะส่วนสกอร์สูงต่ำนะครับก็เปิดมาที่สองลูกควบสองลูกครึ่งอยู่แล้วที่จริงเนี่ยเปิดมาที่สองลูกนะแล้วก็ไหลขึ้นมาสองลูกควบสองลูกครึ่งนะฮะ ยกราคาสองลูกควบสองลูกครึ่งให้เป็นราคาหลักนะครับราคาเริ่มแรกของคู่นี้ก็จะประมาณนี้เลยนะครับท่านผู้ชมนะฮะ โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาดูเทคนิคของคู่นี้กันฮะอันดับแรกนะครับมาดูที่สัดส่วนบอลก่อนเลยนะฮะ อันนี้แคปนะครับราคาหลักอยู่ที่ราคาปปนะฮะสูงต่ำราคาหลักอยู่ที่ราคาสองลูกควบสองลูกครึ่งนะครับสัดส่วนบอลแบบนี้นะครับเป็นสัดส่วนบอลที่ สวยเหมือนกันนะฮะสำหรับลาลิก้าสเปนสองนะเพราะว่านะครับ ในเรทราคาเสมอหรือว่าเรทราคาปปเนี่ยนะครับลาลิก้าสเปนสองเนี่ยเป็นสัดส่วนบอลที่ต่ำส่วนใหญ่จะอยู่ที่ลูกครึ่งควบสองมั่งสองลูกมั่งนะครับส่วนสูงต่ำอยู่ที่สองลูกควบสองลูกครึ่งเนี่ยส่วนใหญ่ส่วนใหญ่จะเป็นราคาของครึ่งลูกหรือครึ่งควบลูกหรือหนึ่งลูกอะไรประมาณนี้นะครับสำหรับลาลิก้าสเปนสองนะดังนั้นคู่นี้เนี่ยนะครับมีแนวโน้มที่จะเป็นบอลสกอร์สูงกินเดิมพันแล้วก็มีแนวโน้มที่จะเป็นบอลต่อกินเดิมพันอันนี้แค่ดูจากสัดส่วนบอลคร่าวๆนะครับเดี๋ยวเราไปเจาะอย่างอื่นว่าจะเป็นอย่างที่เราคิดไว้หรือเปล่านะครับราคาน้ำอย่างอื่นองค์ประกอบอย่างอื่นนะต้องเจาะลึกเข้าไปอีกท่านผู้ชมนะฮะ โอเคเดี๋ยวเรามาเจาะบอลสกอร์สูงก่อนเลยนะครับ มาดูเทคนิคบอลสกอร์สูงกันนะฮะเทคนิคแรกนะครับนะก็คือราคาหลักนะฮะสองลูกควบสองลูกครึ่งนะฮะ จ่ายให้สูง over และจ่ายให้ต่ำ under เนี่ยน้ำดำทั้งคู่นะครับน้ำดำทั้งคู่ อยู่ที่น้ำ ศูนย์จุดเก้า เท่ากันแต่ว่าจ่ายนะครับให้สูงนะครับมากกว่าต่ำสูงจ่ายมาที่ ศูนย์จุดเก้าแปด ต่ำจ่ายมาที่ ศูนย์จุดเก้าสอง นะครับ แบบนี้เนี่ยนะครับมีแนวโน้มมีโอกาสที่จะเป็นบอลสกอร์สูงกินเดิมพันและหนึ่งนะฮะ สองนะครับราคารองนะฮะสองลูกครึ่งและราคาเสริมสองลูกเนี่ยจ่ายน้ำไขว้กันนะฮะเห็นไหม ห่างกันประมาณ ศูนย์จุดศูนย์สาม สตางค์นะฮะ ศูนย์จุดศูนย์สาม สตางค์นะครับเห็นไหม สลับกันสูงต่ำแล้วก็สลับน้ำดำน้ำแดงอย่างชัดเจนเห็นไหมฮะ แล้วก็ ยกราคาตรงกลางให้เป็นราคาหลักราคาหลักจ่ายน้ำดำคู่นะครับ นี่ก็คือเทคนิคราคาน้ำไขว้นะครับแบบนี้นะครับก็มีส่วนมีทรงที่จะเป็นบอลสกอร์สูงกินเดิมพันครับท่านผู้ชมนะฮะดังนั้นนะครับหน้าแรกของคู่นี้นะครับป๋าให้สูงไปที่ สองลูกควบสองลูกครึ่งนะฮะ มาดูหน้าที่สองนะครับคือฮันนี่แคป ฮันนี่แคปนะครับ คู่นี้เนี่ยอันดับยี่สิบนะครับ เตะในบ้านเจอกับอันดับสิบเก้านะครับแล้วก็เป็นทีมต่ออันดับสิบเก้านะครับในเรทราคาปปก็ไม่แปลกนะฮะท่านผู้ชมแต่ที่แปลกคือตรงนี้ฮะ ราคาหนึ่งคูณสองออสนะครับหนึ่งคูณสองนะหรือว่าราคาจ่ายแพ้ชนะหน้าบอลนะครับ หนึ่งตรงนี้คือบอลต่อเจ้าบ้านนะครับสองตรงนี้คือราคาเสมอเอ้ยคือราคาบอลรองนะครับ คือราคาบอลรองทีมเยือนเออแล้วก็ตัวคูณตรงนี้คือราคาเสมอนะครับ ราคาปปนะครับ ดูนะฮะ บอลต่อจ่ายมาที่ สองจุดศูนย์ห้า ก็ไม่ไม่เกิน สองจุดหนึ่งศูนย์ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ราคาบอลรองกับราคาเสมอเนี่ยนะครับ ราคาบอลรองกับราคาเสมอเนี่ยจ่ายน้ำ สามจุดศูนย์ ขึ้นไปเท่ากันเลยนะฮะ ราคาบอลรองจ่ายอยู่ที่ สามจุดศูนย์ห้า ราคาเสมอจ่ายอยู่ที่ สามจุดศูนย์ศูนย์ ซึ่งน้อยมากนะครับเมื่อกี้เราวิเคราะห์ คู่อะไรไปอ่ะคู่แรกอ่ะนะครับที่เป็นราคาปปเห็นไหมว่าราคาบอลรองกับราคาบอลต่อเนี่ยมันจ่ายสองเท่ากันบอลต่อจ่ายน้อยกว่านะครับเป็นบอลต่อ สองจุดศูนย์ห้า บอลรองก็ สองจุดแปดห้า เออมันก็อยู่ในในเรทสองเท่ากันอ่ะสองจุดเท่ากันแต่ว่าคู่นี้นะครับราคาปปนะฮะ กลายเป็น บอลต่อนะครับจ่ายอยู่ที่ สองจุดศูนย์ห้า แล้วก็บอลรองจ่ายมาที่ สามจุดศูนย์ห้า ห่างกันตั้งบาทหนึ่งอ่ะท่านผู้ชมนะฮะห่างกันตั้งบาทหนึ่งอ่ะ ดังนั้นเนี่ยคู่นี้นะครับ มีแนวโน้มมีโอกาสที่บอลต่ออย่างพอนแฟราดิน่าจะ เข้าวินกินเดิมพันท่านผู้ชมนะฮะคู่นี้นะครับป๋าให้ต่อเจ้าบ้านนะครับอย่างพอนแฟราดิน่านะครับในเรทราคาปปแล้วก็ให้สูงไปที่สองลูกควบสองลูกครึ่งครับ จัดไปฮะตัวที่สามนะครับ มาถึงคู่สุดท้ายตัวสุดท้ายนะครับคู่ที่สี่ตัวที่สี่นะครับก็ยังอยู่ที่ศึกลาลิก้าสเปนสองนะครับท่านผู้ชมนะฮะ เป็นศึกระหว่างกานาดานะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของบูโกส ซี เอฟ นะครับคู่นี้เตะเวลาเที่ยงคืนครึ่งนะฮะ อ่ะคู่นี้นะครับเรทราคานะครับก็เปิดมาที่ราคาครึ่งลูกอยู่แล้วนะครับยังไม่ไหลขึ้นยังไม่ไหลลงนะฮะยกราคาครึ่งลูกให้เป็นราคาหลักนะครับส่วน สกอร์สูงต่ำนะครับก็อยู่ที่สองลูกอยู่แล้วนะครับยังไม่ไหลขึ้นยังไม่ไหลลงเช่นกันนะครับนะฮะ ยังแข็งอยู่ที่ราคานี้เลยนะครับราคาเริ่มแรกของคู่นี้ก็จะประมาณนี้เลยนะครับท่านผู้ชมนะฮะ โอเคนะครับ คู่นี้นะฮะ เอ่อ น่าสนใจนะครับ มันแปลกๆชอบกลอย่างไงไม่รู้นะครับอันดับแรกเลยคือฮันนี่แคปนะครับราคาครึ่งลูกเนี่ย นะครับเนี่ยราคาหลักครึ่งลูกเนี่ยสูงต่ำแค่สองลูกกับป่าว่ามันมันน้อยไปหน่อยนะฮะมันน้อยเกินไปอ่ะนะฮะ มันน้อยเกินไป เอ่อถ้าเป็นคู่อื่นนะราคาแบบนี้เนี่ยหนึ่งเล่นบอลรองสองเล่นบอลต่ำ แต่คู่เนี่ยมันแปลก แต่แปลกยังไงเดี๋ยวไปดูกันนะฮะ แต่แปลกยังไงเดี๋ยวไปดูกันแปลกมากๆเลยคู่นี้นะฮะ หนึ่งนะดูตรงนี้นะ ที่จริงเนี่ยนะครับเอ่อลาลิก้าสเปนสองมันเป็นลีกสัดส่วนบอลที่ต่ำถูกต้องนะครับแต่ ในเรทราคาครึ่งลูกเนี่ยสูงต่ำเนี่ยมันก็ต้องสองลูกควบสองลูกครึ่งอย่างต่ำขึ้นไปอ่ะถึงจะแบบ จะบอลต่อจะมีโอกาสกินเดิมพันอ่ะนะฮะ นะราคาสองลูกเนี่ยส่วนใหญ่จะเอ่อจะอยู่ที่ราคาปปหรือราคาเสมอมากกว่านะฮะแต่เดี๋ยวนี้กลายเป็นราคาปปเนี่ย สองลูกสองลูกควบสองลูกครึ่งแต่ราคาครึ่งลูกเนี่ยอยู่ที่สองลูกนะมันแปลกนะฮะ อ่ะแปลกหนึ่งเลยนะเรื่องราคาเรื่องสัดส่วนบอลแปลกแล้วนะฮะแปลกสองนะฮะ มาดูตรงนี้ราคาหนึ่งคูณสองออสนะครับหรือหรือว่าราคาจ่ายแพ้ชนะหน้าบอลนะฮะ หนึ่งนะครับคือบอลต่อเจ้าบ้านนะครับสองคือบอลรองทีมเยือนสามนะครับคือตัวคูณหรือว่าราคาเสมอนั่นเองนะฮะ ในเรทราคาครึ่งลูกเนี่ยตามมาตรฐานนะครับ ถ้าวัดจากราคาน้ำหนึ่งคูณสองนะฮะในเรทราคาครึ่งลูกนะครับบอลต่อนะครับต้องจ่ายไม่เกิน หนึ่งจุดแปดเก้า นะครับถึงบอลต่อจะมีโอกาสกินเดิมพัน ดูคู่นี้นะฮะที่จริงเนี่ยในเรทราคาครึ่งลูกทั่วไปเนี่ยเขาจ่ายอยู่ที่ หนึ่งจุดแปดห้า หนึ่งจุดแปดศูนย์ หนึ่งจุดแปด แต่คู่นี้นะฮะในเรทราคาครึ่งลูกจ่ายมาที่ หนึ่งจุดเจ็ด หนึ่งจุดเจ็ด ท่านผู้ชม แล้วก็บอลรองนะครับบอลรองนะฮะต้องเอ่อ บอลรองเนี่ยนะครับบอลรองต้องน้อยกว่า สามจุดสามศูนย์ ลงมานะครับถึงบอลรองจะมีโอกาสกินเดิมพันแล้วก็มีโอกาสพลิกชนะบอลต่อบอลรองต้องน้อยกว่า สามจุดสามศูนย์ นะท่านผู้ชมนะ อันนี้นะครับบอลรองคู่นี้จ่ายมาที่ สี่จุดสี่ศูนย์ น่ะ โอ้โหมันมันเกินเกณฑ์อย่างมากเลยนะฮะ เห็นไหมมันเกินเกณฑ์อย่างมากเลยแบบเนี้ยโอกาสที่บอลรองจะพลิกชนะบอลต่อยากนะฮะ แต่ราคาเสมอเนี่ยอยู่ที่ สามจุดศูนย์ศูนย์ เนี่ยนะครับมีโอกาสที่คู่เนี่ยจะจบเสมอนะ หนึ่งจบเสมอสองบอลต่อกินเดิมพันไม่มีเค้าโครงของบอลรองเลยท่านผู้ชม ทั้งทั้งที่สัดส่วนบอลมันแปลกๆแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะ สำคัญเลยนะอีกอย่างหนึ่งนะ แคนาดาอันดับเจ็ดนะฮะ บูโกสอันดับสองแล้วไม่ใช่ไม่ไม่ใช่ลีกที่เพิ่งเปิดนะฮะที่แบบที่แบบว่าจะเรียงเรียงอันดับกันมั่วๆก่อนอะที่เพิ่งเปิดมาแล้วไม่รู้ว่าอันดับแบบไหนคือเรียงกันมั่วๆก่อน นะฮะ แล้วค่อยมาวัดจากคะแนนเรียงใหม่ทีนึงแต่อันเนี้ยมันเตะกันสักพักหนึ่งแล้วนะฮะสักพักใหญ่ๆแล้วนะกลายเป็นแคนาดาเนี่ยนะครับอันดับเจ็ดต่อบูโกสอันดับสองแล้วก็ราคาทิ้งห่างพอสมควรนะฮะ ราคาทิ้งห่างพอสมควรแต่สัดส่วนบอล ไม่สมเหตุสมผลเอออันนี้แปลกนะครับดังนั้นคู่นี้นะครับป๋ามองว่าแคนาดาเนี่ยมีโอกาสที่จะเบียดชนะคู่นี้มองไม่เห็นเค้าโครงของบอลรองเลยเห็นแค่บอลต่อชนะ กับ จบไม่สูงคู่นี้จบไม่เกินสองเม็ดนะครับนะดังนั้นเนี่ยครับหน้าที่หนึ่งนะครับคู่นี้ป๋าให้ต่อแคนาดานะครับในเรทราคาครึ่งลูก นะฮะสองนะครับ ป๋าให้ต่ำคู่นี้นะครับในเรทราคาสองลูกนะครับป๋าคิดว่าแคนาดาจะเบียดชนะ หนึ่งศูนย์ คู่นี้นะครับจัดไปท่านผู้ชมเดี๋ยวตามไปดูสรุปทีเด็ดสี่ตัววันนี้ท้ายคลิปนะครับสองหน้าจะมีอะไรบ้างไปดูกันเลยครับ ก่อนที่จะมาดูสรุปทีเด็ดท้ายคลิปกันวันนี้นะครับป๋าก็อยากจะฝากนิดนึงนะครับก็ใครที่สนใจนะครับอยากเข้าร่วมกลุ่ม วี ไอ พี ของป๋านะครับมาทำกำไรกับป๋าในกลุ่ม วี ไอ พี นะฮะรับรองว่าคุณไม่มีอะไรที่จะต้องเสียเลยแค่ เสียเวลานิดหน่อยเพื่อทำตามกติกาของป๋าแค่นั้นเองนะครับเข้ากลุ่มมาแล้วนะครับมีแต่คุ้มกับคุ้มนะครับคุ้มแรกที่หนึ่งนะก็คือคุ้มจากการที่ได้รับที่เด็ดจากป๋านะครับโดยคุณไม่ต้องไปวิเคราะห์อะไรมากมายเลยแค่ตามป๋าอย่างเดียวนะครับป๋าจะคัดสรรวิเคราะห์มาให้ท่านเลือกนะครับเป็นทีเด็ด วี ไอ พี นะครับทำกำไรนะฮะ คุ้มที่สองนะครับท่านจะได้สูตรตำรานะครับในการศึกษาอ่านราคาน้ำนะครับไม่ว่าจะเป็นบอลสูงบอลต่ำบอลต่อบอลรองนะครับเพื่อต่อยอดทำกำไรให้กับท่านได้มีค่ากาแฟในทุกเช้าๆตื่นมาแล้วชีวิตจะสดใสนะครับไม่ใช่ว่าตื่นมาแล้วเปิดโทรศัพท์ดูนะฮะโอ้โห เช็คเช็คผลสกอร์แล้วชีวิตหมองหม่นนะฮะนะก็นี่ก็คือคุ้มที่สองนะฮะ คุ้มที่สามนะครับก็คือในกลุ่มป๋าเนี่ยนะครับจะมีกิจกรรมนะครับแจกเครดิตฟรีนะครับห้าร้อยบาทนะครับเป็นเครดิตเอ่อเป็นกิจกรรม ทายผลฟุตบอลนะครับนะช่วงเนี้ยบอลโลกก็ทายผลฟุตบอลโลกนะครับแต่ช่วงบอลธรรมดาเนี่ยก็ทายผลบอลทั่วไปนะครับมีทุกวันให้ให้ร่วมลุ้นร่วมสนุกกันนะครับนะในการทำกำไรท่านผู้ชมก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะฮะใครสนใจก็ add ไลน์มาที่ แอท หนึ่งสี่แปด เอส เค โอ ซี เอฟ นะครับมีแอดข้างหน้าด้วยนะครับหรือถ้าใครไม่สะดวกพิมพ์ ไอ ดี ไลน์นะครับก็สามารถกดที่ลิงก์นะครับใต้คอมเมนต์นะที่ป๋าปักหมุดไว้ให้นะครับนะกดที่ลิงก์ปุ๊บเนี่ยจะเป็น คิว อาร์ code นะครับแล้วก็สแกน คิว อาร์ code เป็นเพื่อนกับป๋าได้เลยนะครับ เป็นเพื่อนป๋าปุ๊บเนี่ยนะครับส่ง เก้าเก้า มานะครับป๋าก็จะส่งกติกาการเข้ากลุ่มไปให้อ่านกติกาดูดีๆนะครับไม่มีอะไรที่ท่านต้องเสียเลยนะครับมีแต่ได้กับได้คุ้มกับคุ้มฝากไว้ด้วยครับ โอเคมาสรุปที่เด็ดวันนี้นะครับตัวแรกนะครับคู่แรกนะฮะควีนพาร์คเรนเจอร์เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเบิร์นลี่นะครับคู่นี้นะครับป๋าให้สองหน้านะครับหน้าแรกคือต่อเบิร์นลี่ใน rate ราคาปปนะครับหน้าที่สองคือสูงสองลูกครึ่งนะครับนี่คือคู่แรก คู่ที่สองนะครับวัตฟอร์ดนะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของฮัลล์ซิตี้นะครับ คู่นี้ปักให้สองหน้าเหมือนกันนะครับหน้าแรกคือต่อวัตฟอร์ดนะครับใน rate ราคาครึ่งควบลูกหน้าที่สองนะครับต่ำสองลูกครึ่งครับนี่ก็คือคู่ที่สองตัวที่สองนะฮะ มาถึงคู่ที่สามตัวที่สามนะครับเป็นพอนเฟราดิน่านะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของซีดีลูโก้นะครับคู่นี้ป๋าให้สองหน้าเหมือนกันนะฮะหน้าแรกคือให้ต่อพอนเฟราดิน่าใน rate ราคาปปแล้วก็หน้าที่สองนะครับให้สูงไปที่สองลูกควบสองลูกครึ่งครับ มาถึงคู่ที่สี่ตัวที่สี่นะครับสุดท้ายแล้วนะครับป๋าฮะ ไม่ใช่สิกานาดานะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของบูโกส ซี เอฟ นะครับคู่นี้นะครับป๋าให้ต่อกานาดานะครับใน rate ราคาครึ่งลูกแล้วก็ให้ต่ำนะครับสองลูกจัดไปนะฮะนี่ก็คือทีเด็ดทั้งหมดของวันนี้นะครับแล้วก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามา support นะครับเข้ามาสนับสนุนไม่ว่าจะเป็นการชมคลิปป๋านะครับการกดไลค์คลิปวิดีโอป๋ารวมถึงการกดติดตามช่องของป๋านะครับแล้วก็รวมถึงการคอมเมนต์นะครับ ต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับ เอฟ ซี ป๋าตัวจริงนะฮะประมาณ หกเจ็ด ท่านนะครับที่ตามคอมเมนต์ป๋าทุกช่องทุกคลิปเลยนะครับก็ขอบคุณมากๆเลยนะฮะนะสำหรับวันนี้นะครับป๋าโคนต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ